พุทธานุสติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถาเทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ ธัมมานุสติ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจะตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สังฆานุสติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชะลีกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ สักกัตวา สักกัตวา พุทธรัตนัง โอสถัง อุตตมัง วรัง หิตัง เทวะมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสตถินา นัสสันตุปัททวาสัพเพทุกขา วูปะสะเมนตุเต สักกัตวา ธัมมรัตนัง โอสถัง อุตตมัง วรัง ปาริลาหูปะสะมะนัง ธัมมเตเชนะโสตถินา นัสสันตุปัททวาสัพเพ ภยาวูปะสะเมนตุเต สักกัตวา สังฆรัตนัง โอสถัง อุตตมัง วรัง อาหุเนยยัง ปาหุเนยยัง สังฆเตเชนะโสตถินา นัสสันตุปัททวาสัพเพ โรคา วูปะสะเมนตุเต พระคาถาชินบัญชร ชยาสนะนากตาพุทธา เชตวามารัง สวาหะนัง จตุสัจจาสพังระสัง เย ปิวิงสุ นาระสภา ตัณหัง กะระทะโยพุทธา อัฏฐวีสติ นายกา สัพเพปติฏฐิตาไมหัง มัทธเกเต มุนิสะ มุนิสสรา สีเส ปติฏฐิโตไมหังพุทโธธัมโม ทวิโรจะเน สังโฆปฏิทิ สังโฆปฏิทิโต ไมหังอุเร สัพพะกะ อุเรสัพพะคุณากโร ทหเยเม อนุรุโท สาลีปุตโต จะทักขิเน โกณฑัญโญ ปิฏฐิภาคัสมิง โมคคัลลาโน จะวามะเก ทักขิเน สวเนไมหังอาสุงอานันทราหุลา กัสสโปจะ มหานาโม อุภาสุงวามะโสตะเก เกสโต ปิฏฐิภาคัสมิง สุริโย วะปะภะ วะปะภังกะโร นิสินโน สิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวะทะเนจินัง โสไมหังวะทะเนนิจัง ปฏิทาธิปฏิทาสิคุณาลโก ปฏิทาสิคุณากะโร ปุณโณ อังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตา นราเท ติลาติละกามะมะ เสเสสีติ มหาเถรา วิชิตาชินะสาวกา เอตาสีติ มหาเถรา ชิตวันโตชิโนรสา ชลันตาสีละเตเชนะ อังคะมังเคสุ สันทิตา รัตนัง ปุระโตอาสิทักขิเนเมตตะ สุตกะ ทักขิเนเมตตะสุตตะกัง ทะ ชักขัง ปัจฉโตอาสิ วาเม อังคุลิมากะลัง ขันธโมระปริตตัญจะ อาชานะ อาชนา อาชานะ อาชานาภิยะ สุตตกัง อากาเส ชะทะนังอาสิ เสสา ปากาละสันติตา ชินา นานา วะระสังยุตา สัตต สัตตัปปากาละกัง สัตตัปปากาละลังกตา วาตาปิตา ทิสัญชาตา พาหิรัชชัตตุปัตตวา อะเสสา วินะยังยันตุ อนันตะชินาเตชะสา ทวโตเม สกิจเจนะ สทา สัมพุทธปัญชเล ชินะปัญชะละมัชฌัมหิ วิหะรันตัง มะหิตะเล สทา ปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิจเจวะมันโต สุคุตโตสุรักโข ชินานุภาเวนะ ชุติปัทถโว ธัมมานุภาเวนะ ชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิตันตะราโย ธัม สัทธัมมานุภาวะปาลิโต จะรามิชินะปัญชเลติ บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสสมัตพินิมิตสาวุธันตัง คิริเมขลังอุทิตโกรัสเสนมาลัง ทานาทิธัมมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมะพิชุ พิยุ ชิสะสัพพะรันติง โคลัมปนาละวกะมัคคะ มะทัต มะทัตทะยักขัง ขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิง คัชวะลัง อะติมัตตะภูตัง ทาวักขิจักกะมะสะนีวะ สุทารุณันตัง เมตตัมภุเสกะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ อุกขิตตะขัฏฐะมะติหัตถะสุทารุณันตัง ธาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิภิสังขมะตะโน ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ กัตวา กัฏฐะมุทะลัง อิวะคัพภินียา จิ จิญญาจิญญายะ ทุทวะ จะนัง ชะนะกายะมัชเช สันเตนะโสมะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ สัจจัง วิหายะ มะติสัจจะกะวาทะเกตุง วาทาภิโล ปิตะมะนัง อะติอันทะภูตัง ปัญญาปะทีปะชะลิโต ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ นันโทปะนันทะภุชะคัง วิพุธัง มะหิทธิง ปุตเตนะ เถระภุชะเคนะ ทะมาปะยันโต อิทธูปะเทสะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ ทุกคาหะทิฏฐิภุชะเคนะ สุทัฏฐะหัตถัง ธัมมัง วิสุทธิชุติมิธิภกาภิธานัง ญาณาคะเทนะ วิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ เอตาเอตาปิพุทธชะมะ เอตาปิพุทธชะยะมังคะละ อัฏฐคาถา โยวาจะโน ทินะทิเนทิทินะทิเน สะระเต มะตันที หิตวานะ เนกะวิ วิธานิ จุปัททวานิ โมกขัง สุขัง อธิคะเมยยะ นะโร สปัญโญ มหากรุณานิโก นาโถ หิตายะสัพพะปาณินัง หิตายะสัพพะปาณินัง ปุเรตวา ปา ระมีสัพพาปัตโต สัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวะเจนะโหนตุเต ชยมังคะลัง ชยันโต โพธิยามูเล สักยานัง นันทิ วัฑฒโน เอวัง ตวัง วิชโยโหหิชยัสสุ ชยมังคะเล อปาราชิตะ ปัลลังเกสีเส ปฐวิโปคะเล อภิเสเก สัพพพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปโมทติ สุนักขัน สุนัก ขันตัง สุมังคะลัง สุปภาตัง สุหุทิตัง สุขโณ สุมุหุตโตจะ สุยิสุยิฏฐัง พรัหมจาริสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณัง มโนกัมมัง ปณิธีเต ปทักขิณา ปทัก ขิณานิกัตตวานะ ละภันตัน ละภันตัตเถ ปทักขิเน ภวตุสัพพมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสตถีภวันตุเต ภวันตุสัพพมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสตถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสตถีภวันตุเต ปัตติทานคาถา ยาเทวตา สันติวิหาร วาสินี ธูเป คะเล โพธิคะเล ตหิงตหิง ตาธัมมะเท ตาธัมมะทาเนนะ ภวัน ภวันตุปูชิตา โสตถิงกะโรน เตถะ วิหะระมันทะเล เถราจะ มัชเช เถราจะมัชฌา นวกาจะภิกขโว สารามิกา ทานปตีอุปาสกา คามะจะ เทสานิคะมาจะ อิสรา สัมปานภูตาสุขิตา ภวันตุเต ชะลาภุชาเยปิ จะ อันทะสัมภวา สังเสทะ ชาตา อะทะโวปะปาติกา นิ ยานิกัง ธัมมะวะรัง ปะติจจะเต สัพเพปิ ทุกขัสสะ กะโรนตุ สัง ขยัง จาตุลิจาตุจิรัง สตังธัมมังสตังธัมโม ธัมมัทธรา จะปุคคะลา สังโฆโหนตุ สมะโควะ อัตถายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขันตุสัทธัมโม สัพเพปิ ธัมมจาริโน วุฑฒิงสัมปานุ เนยยามะ ธัมเม อริยัปปะ เวทิเต ปะสันนาโหนตุ สัพเพปิ ปาณิโน พุทธสาสเน สัมมาทารัง ปวัต ปเวชชันโต กาเลเทโว ปวัสสตุ วุฑฒีภาวายะ สัตตานัง สมิทธังเนตุ เมทะนิง มาตาปิตาจะ อัต ตะชะรัง มาตาปิตาจะ อัตตะระชัง นิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวัง ธัมเมนะ ราชาโน ปะชัง รักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขัปปัตตาจะนินทุกขา ภยัปปัตตา จะนินภยา โสกัปปัตตาจะนิพโสกา โหนตุสัพเพปิปาณิโน เอตาวตา จะอัมเหหิ สัพพะตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวา นุโมทันตุ สัพพะ สัมปัตติสิทธิยา ทานัง ททันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนะ ภาวนะภาวนา ภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ โสถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ โสถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ โสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปัตตา ปัจ เจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิ สัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตา ปัจ เจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขัง พันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, pacce paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลปิด และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ